สูตรนี้ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นและไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับ
แค่สิ่งนี้ก็ไล่แมลงได้แล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ1ขวด100 บาท สามารถไล่แมลงได้ทั้งสวนเลยนะครับ น้ำส้มควันไม้มีกรดของส้มและกลิ่นของการเผาไหม้จึงสามารถไล่แมลงได้ทั้งสวนเลยนะครับและไม่ต้องใช้ร่วมกับสิ่งใดเลยนะครับส้มควันไม้นี่นะครับจะมีความเหนียวเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องใช้สารจับใบเป็นส่วนผสมเลยนะครับเราใช้เพียวๆใช้ร่วมกับน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับเมื่อผสมกันแล้วไล่แมลงศัตรูพืชในสวนพืชของเราได้อย่างไรเดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าส่วนผสมสูตรนี้ทำอย่างไรและในการฉีดพ่นไปที่ต้นพืชนะครับทำอย่างไรตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราจะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำเปล่าในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับเราจะใช้น้ำส้มควันไม้1ฝาต่อน้ำเปล่า1ลิตรนะครับ เทลงมารวมกันเลยครับ และส่วนผสมสูตรนี้นะครับเมื่อเราผสมกับน้ำแล้วเราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับ สูตรนี้ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นและไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับแมลงเต่าทองและแมลงหลายๆชนิดนะครับที่เข้าทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับ แมลงพวกนี้นะครับและเพี้ยเห็นไหมครับด้านล่างรวมทั้งหมดเราใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับฉีดพ่นไปเลยครับ อีกไม่นานนะครับแมลงมดและเพี้ยจะหายไปอย่างไวเลยครับ เพราะว่ากลิ่นของการเผาไหม้และกรดของส้มที่อยู่ในน้ำส้มควันไม้นะครับช่วยต้นพืชของเราปลอดภัยจากแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับสูตรนี้ทำง่ายใช้ได้เลยไม่ต้องหมักและต้นพืชของเรานะครับจะเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวเพราะว่าไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนนั่นเองครับ และในการใช้สูตรนี้ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชนะครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดีที่สุดเลยครับ ในการฉีดพ่นเพื่อทำให้ต้นพืชเราปลอดภัยจากแมลงศัตรูพืชนะครับเราจะฉีดพ่นทุกๆ7วันต้นพืชเราจะดีแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรนี้นะครับนำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับและในการปลูกต้นพืชนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพุทธิชัย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากพุทธิชัย p.channel ครับผมน้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำเปล่านำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชโดยไม่ต้องหมักเลยนะครับใช้ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชช่วยต้นพืชของเราปลอดภัยจากแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ